ในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ยแอสตันวิลล่าปิดปีใหม่ด้วยฟอร์มที่ดีแล้วก็คงเส้นคงวากว่าปีก่อนๆแบบเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเกมที่ชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง แล้วก็นัดพลิกชนะเวสต์แฮมคือในมุมผมอ่ะนี่อาจจะเป็นทีมม้ามืดก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่กล้าชมมากนะเวลาทำคลิปชมทีมไหนอ่ะสัปดาห์ต่อไปฟอร์มจะห่วยทุกทีส่วนเรื่องวิลล่าม้ามืดอ่ะใครคิดเหมือนกันก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแต่ในขณะที่ผลงานของทีมกำลังไปได้สวยเนี่ยมันมีอีกเรื่องที่ไล่มาติดๆแบบไม่ให้ได้หายใจเลยแล้วมันก็เป็นกำแพงที่นิวคาสเซิลเจอมาแล้วฟอเรสต์ก็เจอมาแล้วก็คือเรื่องกฎการเงินซึ่งทีมระดับกลางที่อยากจะไต่ขึ้นมาอยู่โซนเดียวกับแมนซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซีหรือแมนยูเนี่ยต้องจ่ายราคาของการเป็นทีมใหญ่ให้ไหวด้วยอันนี้พูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็มูลค่าของทีมนะไม่ได้หมายถึงฟอร์มในปัจจุบันก็คือทั้งเรื่องค่าตัวนักเตะแล้วก็ค่าเหนื่อยรวมถึงค่าจ้างโค้ชระดับท็อปๆและโครงสร้างทีมแบบนี้มันไม่มีทางลัดด้วยแต่ความย้อนแย้งก็คือต่อให้คุณจะเพิ่งชนะทีมใหญ่มากี่นัดกี่ทีมก็ตามกฎการเงินเนี่ยมันไม่สนถ้าเรายังย้อนไปดูปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยวิลล่าจบ top four ทั้งที่มีโอกาสเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ไปเล่น ยู ซี แอล แล้วก็ได้เงินมาเยอะแต่ฤดูกาลถัดมาหลังจากนั้นก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยพวกเขาก็พลาดไป ยู ซี แอล แบบพลาดแค่หนึ่งคะแนนซึ่งมันเป็นหนึ่งคะแนนที่แพงที่สุดของยุคนี้เพราะรายได้เนี่ยหายไปก้อนใหญ่แล้วมันก็ย้อนกลับมากดงบปีนี้แบบเต็มๆและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมปัญหาทางการเงินเนี่ยกำลังไล่ล่าวิลล่าแบบกระชั้นชิดเป็นครั้งแรกตั้งแต่อูไน เอมิลี่เข้ามาคุมทีมและถ้าวิลล่าจะโตให้ได้เนี่ยพวกเขาต้องเล่นให้ดีพร้อมกับบริหารบัญชีให้เป๊ะพอๆกันด้วยซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูยุคก่อนที่อูไนจะเดินเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสถานการณ์ของแอสตันวิลล่าจริงๆยังไม่ใช่ทีมที่ถูกกฎการเงินรุมเร้าแบบทุกวันเนี่ยในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะสโมสรเพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็มีการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่ช่วยชีวิตงบการเงินทั้งปีก็คือการขายแจ็คกิลิตให้แมนซิตี้ร้อยล้านปอนด์และปีนั้นก็ปิดงบแบบเกือบคุ้มทุนคือติดลบนิดหน่อยทั้งที่พวกเขาใช้เงินซื้อนักเตะไปเกินร้อยล้านเหมือนกันก็คือบูเอนเดียเบลลี่แล้วก็เดนนี่อิงแล้วก็เสริมในมกราด้วยลูกาดีแล้วก็คูตินโยอันนี้ยืมก่อนแล้วก็ซื้อขาดทีหลังพูดง่ายๆก็คือปีนั้นน่ะวิลล่าใช้เงินเยอะแต่มีแจ็คกิลิตอ่ะค้ำบัญชีไว้ก็เลยไม่โดนกฎ PSR แต่ต้องแม้แต่นิดเดียวและรายได้ตอนนั้นก็ยังเป็นภาพแบบทีมกลางตารางทั่วไปไม่มีบอลยุโรปส่วนแบ่งถ่ายทอดสดก็คือรายได้หลัก matchday ก็ไม่ได้สูงอะไรเป็นพิเศษแต่สิ่งที่ทำให้ทีมขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็คือเจ้าของใหม่ เอ็น เอส ดับเบิลยู อี นาเซฟซอวิลิสกับเวสลีย์อีเดนที่พวกเขาอะลงทุนแบบไม่มีการตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ละคือช่วงก่อนยุคอูไนอะค่าเหนื่อยและขนาดทีมอะขยายตัวก็จริงแต่ยังอยู่ในระดับที่ระบบเนี่ยมันยังยอมรับได้ซึ่งหลายคนน่ะคงอาจสงสัยว่าทำไมแอสตันวิลล่าทำไมไม่อยู่กลางตารางแบบสบายๆเล่นยุโรปบ้างบางปีก็น่าจะพอแล้วคือจะไปลุ้น ยู ซี แอล ทำไมให้มันมีปัญหาเรื่องบัญชีทุกปีต้องอธิบายแบบนี้คือตั้งแต่ เอส ดับเบิลยู อี เนี่ยเข้ามาเทคโอเวอร์ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยพวกเขาทุ่มเงินไปแล้วเกินเจ็ดร้อยล้านปอนด์เพื่อยกเครื่องสโมสรใหม่ทั้งหมดทั้งโครงสร้างค่าเหนื่อยและการซื้อนักเตะเพื่อพาวิลล่าหลุดพ้นจากสถานะทีมขึ้นขึ้นลงลงให้ได้เร็วที่สุดความจริงก็คือถ้าคุณน่ะลงทุนระดับนี้ไปแล้วแล้วไปหยุดอยู่กลางตารางรายได้มันไม่พอที่จะเลี้ยงโครงสร้างที่คุณสร้างไว้เลยเจ้าของรู้ดีว่า Premier League เนี่ยไม่ใช่ลีกที่คุณลงทุนสองร้อยล้านสามร้อยล้านแล้วจะนั่งรอค่อยๆเติบโตและระดับเนี้ยมันก็ลังเลไม่ได้ จังหวะมันไม่รอคู่แข่งก็ไม่รอ และความผิดพลาดเนี่ยมันแพงกว่าที่เราคิดแอสตันวิลล่าเนี่ยรู้เรื่องนี้ดี เจ้าของก็รู้ดี และพวกเขาก็เลือกที่จะเสี่ยงกับเกม แทนที่จะปล่อยให้ระบบอ่ะค่อยๆทำลายโอกาสของตัวเอง การลงทุนส่วนตัวก็ไม่ต่างกัน หลายคนเนี่ยไม่ได้แพ้เพราะอ่านเกมผิด แต่แพ้เพราะทุกครั้งที่เราตัดสินใจเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างหายไปก่อนที่มันจะเริ่ม และสิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่ความเสี่ยง แต่มันคือต้นทุน เพราะงั้นเวลาที่ต้องเลือกแพลตฟอร์มในการลงทุนน่ะคำถามไม่ใช่ว่าใครดูเก่งที่สุด แต่คือใครทำให้การตัดสินใจอ่ะคุ้มมากขึ้นวีบูอ่ะคือแพลตฟอร์มเทรดอันดับหนึ่งในประเทศไทย ที่ตอนนี้ลดค่าคอมมิชชั่นลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์หุ้นสหรัฐอ่ะเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วหุ้นไทยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนเงินเทรดด้วยเพราะในเกมที่คุณต้องเสี่ยงอยู่แล้วอ่ะอย่างน้อยที่สุด ระบบก็ควรเป็นคนที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณ และท่านใดสนใจรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจ วีบู Thailand ไปด้วยครับ เพราะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเล่นตลอดซีซั่น เช่นการแจกเสื้อลิขสิทธิ์ของแท้จาก ยี่สิบ สโมสร แล้วก็แจกโค้ดดู Premier League หนึ่งเดือนบนโมโนแม็กขอขอบคุณ วีบูที่สนับสนุนพวกเราครับแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่แอสตันวิลล่าต้องเจอ และทีมที่ต้องการไปยืนในดง Big Six ต้องเจอ ก็คือการที่ทีมใหญ่อะมีฐานรายได้ที่ล็อกไว้ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้ว ซึ่งมันเป็นยุคแห่งการสร้างฐานของทีม และส่งผลมายังปัจจุบัน คือรายรับปีหนึ่งอ่ะทีมเหล่านี้จะมีมากกว่าวิลล่าเป็นร้อยล้าน และอาจจะปลอดภัยกว่าแบบที่เทียบกันไม่ติด ดังนั้นถ้าคุณอยากขึ้นมาอยู่ในโต๊ะเดียวกับพวกเขา มันก็มีทางเลือกอยู่แค่สองทาง ข้อแรกเลยต้องกล้าเสี่ยง แล้วพยายามกระโดดให้พ้นแรงโน้มถ่วงของทีม Big Six ข้อสองหรือจะยอมอยู่ในวงจรกลางตารางต่อไป แน่นอนเจ้าของวิลล่าเลือกอย่างแรก เพราะการไปเล่น ยู ซี แอล แค่ครั้งเดียวอะรายได้รวมอะสามารถเพิ่มได้ถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นเงินก้อนเดียวในฟุตบอลอังกฤษที่โตเร็วพอจะปิดช่องว่างกับทีมระดับแชมเปี้ยนลีกได้จริงๆ ยิ่งถ้าทำได้หลายปีติด รายได้ commercial กับ global fan base อะจะโตแบบทบต้นเหมือนทีมใหญ่ในปัจจุบัน พูดง่ายๆก็คือถ้าอยากเป็นทีมใหญ่ต้องจ่ายเงินแบบทีมใหญ่ให้ได้ก่อน ไม่งั้นไม่มีวันไล่ทัน ดังนั้นเจ้าของทีมอ่ะเลยเลือกทางที่เสี่ยงกว่า แต่มีอนาคตกว่า คือลงทุนเยอะไปแล้วอ่ะต้องเข็นไปต่อให้ถึงที่สุด แล้วเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าต้องยืน top six ระยะยาวให้ได้ เพื่อให้สโมสรน่ะจะได้เริ่มสร้างตัวโดยที่ไม่ต้องพึ่งเงินเจ้าของมากกว่าเดิม และนี่ก็คือเหตุผลที่พวกเขาอ่ะยอมใช้ความเสี่ยงสูง แต่ถ้าต้องย้อนไปดูอ่ะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า พวกเขามีความสามารถในทางการเงินที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่พวกเขาได้ไปเล่น ยู ซี แอล ในรอบ สี่สิบ ปี ตอนเดือนพฤษภาคมก่อนจบหน้าปีนั้นหนึ่งปีอ่ะผลงานของอูไน เอเมรี่อ่ะถือว่า top มาก แล้วก็กลายเป็นตัวเต็งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปี แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับเป๊ปกัวเดียโอลาที่น่าสนใจคือตั้งแต่อูไนเข้ามาเนี่ยวิลล่าไม่ได้ทุ่มเงินบ้าคลั่งแบบทีมใหญ่ คือตั้งแต่ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เป็นต้นมา net spend ของพวกเขาอ่ะต่ำกว่าทีม Big Six เกือบทั้งหมด รวมถึงต่ำกว่านิวคาสเซิลที่มีทุนใหม่ด้วย แต่ปัญหาใหญ่ของพวกเขาอ่ะมันรออยู่ข้างหน้า ตอนนั้นวิลล่ากำลังจะโดนกฎ PSR เล่น และอีกมุมหนึ่งก็ต้องเสริมทีมเพื่อลุย ยู ซี แอล ในเวลาเดียวกัน กติกาของ PSR คือกำหนดว่า สาม ปีอ่ะห้ามขาดทุนรวมเกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ ดังนั้นตัวเลข สาม ปีของวิลล่าตอนนั้นก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนาปี สองพันยี่สิบสี่ คือถ้าเกินเมื่อไหร่ก็จะเสี่ยงโดนตัดแต้มทันที แบบที่เอเวอร์ตันกับฟอเรสต์เนี่ยเคยโดนมาแล้ว ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูแบบละเอียดละเอียดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยวิลล่าเนี่ยทำกำไรเล็กน้อยก็คืออยู่ที่ ศูนย์ จุดสี่ ล้านปอนด์เพราะขายแจ็คกิลลิตได้ร้อยล้านปอนด์มาช่วยชดเชยไว้แต่ในปีถัดมาปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัวเลขเปลี่ยนไปเพราะเขาขาดทุนไปหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านปอนด์เหตุผลหลักก็คือค่าเหนื่อยตอนนั้นน่ะมันเริ่มพุ่งขึ้นจากการเสริมตัวผู้เล่นแล้วก็ต่อสัญญากับนักเตะหลายคนโดยเฉพาะค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอย่างเดียวก็ประมาณห้าสิบเจ็ดล้านเมื่อนำสองปีมารวมกันผลรวมคือขาดทุนหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านแปลว่าในการปิดงบปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยวิลล่าต้องทำกำไรให้ได้อย่างน้อยสิบสี่ล้านเพื่อให้ PSR เนี่ยมันผ่านแต่ตอนนั้นน่ะประมาณการแล้วน่าจะขาดทุนอีกราวสามสิบหกล้านปอนด์ดังนั้นช่องโหว่ PSR ของวิลล่าก็คือประมาณที่ห้าสิบล้านปอนด์และวิลล่าก็มีเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนที่จะแก้สถานการณ์นี้และในวันที่ หก มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีการประชุม Premier League ประจำปีตอนนั้นน่ะแอสตันวิลล่าเสนอเพิ่มเพดานขาดทุนจากหนึ่งร้อยห้าล้านเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านแล้วมันต้องใช้เสียงเห็นชอบทั้งหมดสิบสี่ทีมผลคือเห็นด้วยเพียงสองทีมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวิลล่าเองแล้วก็เอเวอร์ตันแล้วก็งดออกเสียงสามทีมซึ่งคาดว่าจะเป็นเชลซีกับนิวคาสเซิลอีกทีมอาจจะเป็นแมนซิตี้แต่ที่เหลือสิบห้าทีมอ่ะโหวตให้ไม่ผ่านโดยเฉพาะทีมต้องการลดโอกาสของวิลล่าที่จะติด top four เช่นแมนยูสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมผลก็คือวิลล่าต้องรีบขายนักเตะภายในไม่กี่สัปดาห์เพื่อต้องรักษากฎการเงินเจ้าของสโมสรนาเซฟซาวิลิสเนี่ยถึงกับให้สัมภาษณ์กับ Financial Times ว่ากฎเนี้ยไม่ได้สร้างการแข่งขันที่เท่าเทียมแต่ทำให้สถานะเดิมอ่ะถูกล็อกไว้มันไม่ได้เกี่ยวกับกำไรจริงๆแต่มันคือเกมตัวเลขบนกระดาษมากกว่าวิลล่าถึงขั้นพิจารณาฟ้อง Premier League เลยด้วยซ้ำแต่การฟ้องแบบนี้มันกินเวลานานเกินไปขณะที่ PSR เนี่ยเหลือเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์แล้วผลประเมินภายในทีมก็ออกมาว่าคนที่ไม่สามารถขายในเวลานั้นได้ก็คือ เดียบี้ เพราะว่าราคาแพงแล้วก็ไม่สามารถขายได้ในทันทีแล้วคนที่ห้ามขายก็คือโอลิวัตกินก็คือหัวใจของทีมแล้วก็จาคอบแรมซี่เพราะว่ามีอนาคตกับสโมสรดังนั้นน่ะตั๋วมันก็เลยตกไปที่ดักลาสลุยซึ่งตอนนั้นยูเวนตุสก็สนใจแต่ให้เงินน้อยมากก็เลยเสนอแค่สี่สิบสองล้านปอนด์คือมันต่ำกว่ามูลค่าจริงมากแล้วก็แถมดาวรุ่งอีกสองคนมูลค่ารวมสิบแปดล้านปอนด์ดีลเนี้ยทำให้วิลล่ามีบันทึกกำไรจากเดวิดลุยประมาณยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์แล้วก็ได้ผู้เล่นดาวรุ่งสองคนไปเพิ่มโอกาสทำกำไรในอนาคตวิลล่าก็เลยจึงยอมขายแม้จะต่ำกว่าราคาตลาดซึ่งตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบล้านต้นๆที่จะต้องหาให้ได้แล้วเจ้าของทีมก็บอกว่า PSR คือเกมการเงินสโมสรก็เริ่มเล่นเกมนั้นอย่างจริงจังและดีลที่พลิกเกมของวิลล่าก็คือการสลับนักเตะอะคาเดมี่กับเอเวอร์ตันวิลล่าเนี่ยไปซื้อลุยส์ด็อบบินเก้าล้านและเอเวอร์ตันก็ซื้อทีมโรบูนัมไปเก้าล้านเช่นกันซึ่งในกฎอะนักเตะจากอะคาเดมี่เนี่ยจะมีต้นทุนบัญชีตั้งต้นอยู่ที่ศูนย์ปอนด์ดังนั้นการขายเนี่ยจะทำกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีแต่การซื้อเนี่ยต้นทุนจะถูกกระจายตามอายุสัญญาเช่นปีละ สองถึงสาม ล้านและนี่มันก็คือช่องโหว่ที่ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยเติมหลุม PSR ได้ดีมาก Premier League อะถึงขั้นเตือนว่าดีลแบบนี้คือช่องโหว่แต่ถ้าวิลล่าไม่ทำก็จะเสี่ยงโดนตัดแต้มแน่นอนและวิลล่าก็ยังทำซ้ำกับเชลซีครั้งคือไปซื้อเอียนมาเซนอยู่ที่สามสิบเจ็ดล้านปอนด์แล้วก็ขายเคริมแมนอยู่ที่สิบเก้าล้านปอนด์และทั้งสองฝ่ายก็ได้กำไรกันคนละทางแล้วก็รวมกำไรทั้งหมดจากดีลต่างๆเนี่ยก็รวมอยู่ที่ประมาณห้าสิบสามล้านปอนด์แล้วมันก็เพียงพอปิดช่องโหว่ PSR ของฤดูกาลนั้นซึ่งมันทันเวลาและถ้าดูจากภายนอกเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าวิลล่าเนี่ยน่าจะรอดแล้วเพราะว่าขายนักเตะไปได้ตั้งสองร้อยกว่าล้านในช่วงกลางฤดูกาลปี สองพัน พันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะรายได้หลายก้อนของวิลล่าเนี่ยหายไปพร้อมกันในปีเดียว แต่ภาระค่าใช้จ่ายอ่ะกลับค้างอยู่เต็มเพดานแบบที่ไม่ได้ขยับเลย ปัญหาหนักสุดเนี่ยมาเริ่มจากฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ปีที่วิลล่าเลือกเดิมพันเพื่อยืนระยะใน ยู ซี แอล ให้ได้ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นน่ะทำให้ตัวเลขวันนี้เคลื่อนไหวยากมาก สโมสรเนี่ยเพิ่มค่าจ้างทั้งทีมเพื่อให้แข่งใน ยู ซี แอล ได้ แล้วก็ไปยืมตัวอาเซนซิโอกับมาคาแรฟฟอร์ดเข้ามาที่สำคัญที่สุดค่าจ้างของคนเหล่านี้มันอยู่ในระดับท็อป ผลคือ Wage to Revenue ของวิลล่าเนี่ยพุ่งทะลุประหลอดสูงกว่าที่ยูฟ่าเคยกำหนดไว้ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขค่าเหนื่อยโดยรวมทั้งทีมของวิลล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านปอนด์มันคืออันดับ หก ของลีก แต่รายได้เนี่ยได้เพียงแค่ครึ่งเดียวของสเปอร์ มันคือสมการง่ายๆว่าใช้เงินแบบทีมใหญ่ทั้งที่รายได้ยังไม่ถึงระดับทีมใหญ่ และเมื่อพลาด ยู ซี แอล ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า รายได้ในยุโรปก้อนโตมันก็หายไปทำให้ปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ยต้องเริ่มปีแบบรายรับลดและรายจ่ายเท่าเดิม แม้ว่าในปีนี้จะได้เล่นในยูโรปาลีกแต่รายได้อะมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด คือถ้าทีมไม่ได้เข้ารอบลึกๆอ่ะรายได้จากยูโรปาเนี่ยแทบจะไม่ทำกำไรเลย แถมต้องลงสนามในวันพฤหัส ซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อฟอร์มใน Premier League ในระยะยาวโดยตรง ซึ่งแต่ละอันดับอ่ะมันมีมูลค่าเกือบ สามจุดห้า ล้านปอนด์ นี่คือเหตุผลที่ทีมอย่างวิลล่าเนี่ยต้องเน้นทุกเพนนีในบัญชี ซึ่งจะทำให้แฟนบอลยิ่งรู้สึกถึงแรงบีบเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะ PSR คิดแบบ สาม ปีเลื่อนเทอม แม้วิลล่าจะขายนักเตะได้ราคาดีหลายคน แต่ปีแรกของบัญชีอ่ะดันเป็นปีที่ขาดทุนหนักมาก จนปีหลังๆอ่ะต้องขายเยอะเพื่อมาปิดหลุมเก่า เช่นดีลของจอห์นดูแรนต์อ่ะที่ทำกำไรบัญชี ห้าสิบสอง ล้าน มันก็ช่วยปิดหลุมได้จริงอยู่ แต่มันก็ไม่พอหยุดโมเมนตัมตัวเลขที่ไหลย้อนกลับมาบีบกับทีม แล้วเพราะเงินอ่ะมันต้องเข้าบัญชีให้ทันเวลา วิลล่าก็เลยจำเป็นต้องขายคนที่ให้กำไรบัญชีกับทีมทันที ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจาคอบแรมซี่นักเตะ local icon ที่ถูกขายให้นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นดีลที่ถูกต้องในเชิงบัญชี แต่บาดเจ็บในเชิงอารมณ์ของแฟนบอลที่สุด แต่ที่หนักกว่านั้นในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยห้องแต่งตัวเนี่ยมาเริ่มส่งสัญญาณแปลกๆ เช่นเรื่องการโพสต์ข้อความของไทโรนมิงกับแม็กกิน และนักเตะบางคนน่ะก็ยอมลดค่าเหนื่อย ซึ่งบางคนก็ปฏิเสธ บางคนอยากย้ายก็ย้ายไม่ได้ บางคนไม่อยากย้ายก็อาจจะถูกขายออก แล้วมีเสียงลือว่าทีมอ่ะหมดเงินแล้ว แต่ภาพที่ทำให้ทั้งทีมอ่ะงงที่สุดก็คือ ในขณะที่ทุกคนน่ะพยายามปรับโครงสร้างค่าใช้จ่าย สโมสรกลับไปดึงเจดอนซานโชเข้ามาด้วยค่าเหนื่อยราว สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์มันทำให้เกิดคำถามเงียบๆในหมู่นักเตะว่าโปรเจกต์เนี้ยกำลังเกิดขึ้นหรือกำลังจะจบลงกันแน่ ทั้งหมดเนี้ยคือเหตุผลที่ตอบได้ชัดว่าวิลล่าเนี่ยไม่ได้ไม่เก่งเรื่องซื้อขาย แต่เพราะพวกเขากำลังจ่ายราคาในปีเลือกเสี่ยงที่สุดเพื่อขึ้นไปเป็นทีมใหญ่ แต่ตอนนี้ตัวเลขกำลังไล่จิกพวกเขาอยู่ทุกสัปดาห์ ถึงแม้ตลาดซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ย net spend ตัวเลขจะเป็นบวกคืออยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ แต่เงินติดลบก็ยังทำให้ทีมอ่ะเหนื่อยอยู่ สรุปคำถามว่าพวกเขาจะรอด PSR ไหมคิดว่ายังไงก็รอดแต่แบบฉิวเฉียด แต่มันก็ไม่ได้แบบหลุดพ้นไปเลย แล้วก็มีโอกาสที่ต้องยอมขายซูเปอร์สตาร์อีกสักคนออกไป ปัญหาของวิลล่าตอนนี้คือค่าจ้างอ่ะมันประมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็ค่าตัดบัญชีค่าตัวนักเตะตอนซื้อขายอ่ะอยู่ที่ร้อยล้าน รวมต้นทุนทีมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านต่อปี แต่รายได้ทั้งสโมสรเนี่ยมีแค่ประมาณ สอง ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ดังนั้นน่ะถ้าจะอยู่รอดและจะบินสูงแบบจริงจังวิลล่าต้องเพิ่มรายได้ทันทีคำถามคือแล้วจะเพิ่มจากไหนมีนักวิเคราะห์หลายคนอ่ะพูดไว้แล้วผมจะสรุปมาให้ ข้อแรกเลยต้องขึ้นราคาตั๋ว ตรงเนี้ยรายได้มันมาแต่แฟนอาจจะไม่ happy เจ้าของอ่ะคิดแบบเศรษฐศาสตร์คือถ้าขายแพงกว่านี้ได้ก็ต้องขายแพงกว่านี้ แต่ในโลกของความจริงอ่ะแฟนบอลคือคนที่หาเช้ากินค่ำไม่ได้ทำงานเหมืองทองแบบเจ้าของทีม ก็เลยเกิดความตึงๆในอารมณ์อยู่พอสมควร แต่อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงก็คือยิวของตั๋ววิลล่าเนี่ยต่ำมากเมื่อเทียบทั้งลีก พอขึ้นราคาหน่อยรายได้ matchday ก็จะขยับขึ้นทันที ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านต่อปี มันต่ำแบบตามคู่แข่งระดับสูงลิบลับ ข้อ สอง สนามต้องใหญ่ขึ้น ไม่งั้นตามไม่ทันวิลล่าพาร์คเนี่ยคือสนามที่แฟนบอลรัก แต่มันมีปัญหาเดียวคือมันเล็กไปสำหรับทีมที่จะตั้งเป้า ยู ซี แอล คือวิลล่าเนี่ยมีแผนจะขยายมาตั้งแต่ สอง ปีก่อนละ แต่ดันได้ตั๋ว ยู ซี แอล ก่อนกำหนดทำให้ต้องพับโปรเจกต์ทันที อีกเรื่องก็คือการขายสิทธิ์เปลี่ยนชื่อสนาม เรื่องนี้มูลค่าอาจจะไม่กระโดดมาก เพราะวิลล่าพาร์คเนี่ยมันมี emotional มาก ซึ่งเรื่องเปลี่ยนชื่อสนามกับเปลี่ยนสนามใหม่มันก็มีตัวอย่างให้เห็นอย่างอาร์เซนอลที่ได้เอมิเรตแล้วก็สเปอร์ที่ได้สนามใหม่ สรุปถ้าวิลล่าจะทำสนามใหม่รายได้ matchday เนี่ยจะกระโดดขึ้นทันทีแต่ถ้ายึดวิลล่าพาร์คแบบเดิม รายได้ยังตามหลังทีมหัวบนตารางอีก สามถึงห้า ปีแน่นอน ข้อ สาม รายได้ยุโรปอ่ะต้องเป็นรายได้หลักไม่ใช่งานพิเศษ อย่างที่บอกว่ายูโรป้าเนี่ยถ้าไม่ได้เข้ารอบลึกอ่ะเงินมันไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพวกเขาต้องเน้นที่ ยู ซี แอล ซึ่งสนามนี้แหละที่ทำให้วิลล่าเจอของแข็ง เพราะว่าทีมใหญ่ทีมอื่นน่ะก็ตั้งเป้าว่าต้องไปให้ได้เหมือนกัน และนี่มันก็เป็นไม่กี่ช่องทางที่จะโตพอไล่ทัน Big Six ได้จริง ข้อ สี่ เรื่องรายได้เชิงพาณิชย์ จุดเนี้ยวิลล่ามีโอกาสอยู่เพราะยุคของคริสเฮกกับฟรานเชสโกคาโวเนี่ยคือการทำตลาดแบบ global brand วิลล่าตอนนี้เริ่มเห็นช่องว่าตลาดเสื้อพนันเนี่ยกำลังจะโดนแบนต้องหาแบรนด์ใหม่ที่ราคาดีกว่า แล้วเสื้อของแอสตันวิลล่าก็เป็นที่ต้องการของทั่วโลกเช่นกัน แล้วพวกของที่ระลึกและ global fan base ก็เริ่มโตแบบจริงจัง และนี่คือส่วนที่โตไวที่สุดถ้าบริหารได้ดี ข้อ ห้า การขายสินทรัพย์ภายในกลุ่ม หลังเชลซีขายทีมฟุตบอลหญิง สองร้อย ล้านจนเป็นข่าวดังอ่ะ Premier League ก็พยายามจะออกกฎห้ามขายสินทรัพย์แบบนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องพับโปรเจกต์ไป แปลว่าวิลล่าเนี่ยสามารถขายทีมผู้หญิงเพื่อบันทึกกำไรทันทีได้จริง แต่ต้องตั้งราคาแบบไม่หลุดโลกแบบที่เชลซีเคยทำและนี่อาจจะเป็นไพ่ใบสำรองของสโมสรก็ได้เผื่อปีไหนที่ตัวเลขมันตึงแบบหายใจไม่ทั่วท้อง ซึ่งพอเห็นตัวเลขการเงินทั้งหมดแล้ว คุณจะเริ่มเข้าใจทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่ทีมที่เล่นดี แต่นี่คือทีมที่จำเป็นต้องเล่นดี วิลล่าอยู่ในจุดที่ค่าจ้างพุ่ง amortization ก็หนัก รายได้ก็ไม่พอ กฎใหม่ของยูฟ่าก็รออยู่ข้างหน้า มันคือวงบีบรัดที่ทำให้ทุกเกมของเขาอ่ะเหมือนการสอบปลายภาคตลอดทั้งฤดูกาล แล้วความกดดันนี้เอง ผมเชื่อว่ามันเป็นแรงผลักดันส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นวิลล่าเล่นแบบวันนี้ ทีมที่วิ่งไม่มีหมดทั้งเกม ทีมที่ใครไม่ไล่ใครไม่วิ่ง แทบจะไม่มีสิทธิ์ลงสนาม ความเข้มข้นแบบนี้มันไม่ได้เกิดจาก tactical เพียงแค่อย่างเดียว แต่มันมาจากความจำเป็นของทางการเงินที่กดดันอยู่หลังฉาก ซึ่งอีกด้านหนึ่งอ่ะก็ต้องชมอูไน เอเมรี่แบบสุดใจ เขาคือคนที่พาทีมรอดโดยที่ไม่ทำให้ทีมพัง ในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สอง องพันยี่สิบหก เนี่ยมันเป็นตัวอย่างชัดเจนเลย คือซื้อถูกมากใช้เงินน้อย แต่คุณภาพทีมก็ยังโตต่อได้ ทั้งหมดเพราะอูไนอ่ะเข้าใจธรรมชาติของสโมสร เข้าใจว่าปีนี้ใช้เงินไม่ได้ แต่ต้องรักษามาตรฐานทีมใหญ่ให้รอด แล้วเขาก็ทำได้แบบที่หลายคนอ่ะไม่รู้ว่าต้องแบกอะไรไว้บ้าง แต่มันมีด่านสุดท้ายคือกฎ เอส ซี อาร์ ของ ยูฟ่า ที่มันโหดกว่า PSR PSR ของ Premier League ว่าแน่แล้ว เอส ซี อาร์ ของ ยูฟ่า เนี่ยคือของเข้มอย่างแท้จริง กฎมากำหนดว่า ยูฟ่า จะรวมรายได้ทั้งหมดของสโมสร ทั้งตั๋วลิขสิทธิ์ถ่ายทอด สปอนเซอร์ และกำไรจากการขายนักเตะ เฉลี่ยแบบเลือกปีที่ดีที่สุด แล้วบอกว่าคุณใช้เงินได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด กับค่าใช้จ่าย สาม อย่างนี้เท่านั้น ก็คือค่าจ้างนักเตะ แล้วก็ค่าตัดตัวบัญชีต่อปี แล้วก็ค่าใช้จ่ายฟุตบอลบางส่วน ถ้าเกินคือผิดแต่ข้อดีโทษมันไม่โหดแบบ Premier League ตัวอย่างก็คือบาร์เซโลนาเกินหลักร้อยล้านยูโร แต่ยังโดนแค่ค่าปรับหลักแสน ดังนั้นแอสตันวิลล่าไม่น่าถึงขั้นโดนแบนในยุโรปถ้ามันไม่ผ่านกฎจริง ยกเว้นว่าผิดซ้ำซ้อนหลายปีติด ซึ่งนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องรีบเคลียร์ตั้งแต่วันนี้ สรุปวิลล่ากำลังเล่นฟุตบอลดี เพราะว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น อูไนกำลังพิสูจน์ว่าคุณไม่ต้องใช้เงินเท่าทีมใหญ่ แต่คุณต้องคิดแบบทีมใหญ่ แล้วถ้าพวกเขาจัดการบัญชีให้ผ่านด่านยูฟ่า เอส ซี อาร์ กับ PSR พร้อมประคองผลงานในสนามให้ดีต่อเนื่อง วิลล่าอาจจะกำลังสร้างโมเดลใหม่ให้ Premier League ได้เห็นว่าทีมระดับกลางถ้ากล้าพอและฉลาดพอก็จะปีนโต๊ะสู้กับทีมใหญ่ได้จริง แต่อย่าลืมว่าทุกก้าวในตอนนี้คือการเดินบนเชือกเพียงแค่เส้นเดียว ผิดนิดเดียวก็มีสิทธิ์หล่นทั้งโปรเจกต์ และนี่ก็คือเรื่องราวของแอสตันวิลล่ากับการเงินที่มันไล่ล่าพวกเขาอยู่ทุกปี และนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี